สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่แปลงผักปลอดสารพิษของพ่อหลวงยับปะ ของหมู่บ้านปะคาสุขใจ ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เพื่อมาดูแปลงผักปลอดสารพิษ และมาเรียนรู้เกี่ยวกับแตงดอยครับ
ผมไม่เคยเห็นแตงที่หน้าตาคล้ายแตงกวาลูกใหญ่เท่านี้มาก่อน แตงชนิดนี้ชาวอาข่าเรียกว่า ซีคู แต่คนทั่วไปเรียกว่าแตงดอย มีด้วยกันสองแบบคือ ลูกสีขาวใหญ่คล้ายแตงกวา และลูกคล้ายเมลอน น้าอาเจะ หม่อปอกู่ ผู้ใหญ่บ้านปะคาสุขใจ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพ่อหลวงยะปะ ได้พาผมไปดูแปลงผักปลอดสารเคมีบนดอย นอกจากปลูกแตงดอยแล้ว ภายในไร่แห่งนี้ยังมีกะหล่ำปลี พริก มะเขือเทศ และมะระแม้ว น้าอาเจะบอกว่าผลผลิตที่ออกมาดูไม่สวยงามเพราะมีแมลงกัดกิน แต่ปลอดภัยแน่นอน ในสมัยก่อน ชาวอาข่ามักนิยมใช้แตงดอยทำอาหารในพิธีกรรมต่างๆ เช่น โล้ชิงช้า หรือแม้แต่ไล่ผี เพราะสมัยนั้นไม่มีขนมจึงใช้แตงดอยแทน
ไปประกอบพิธีไล่ผีครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนมันไม่มีขนมไม่มีอะไรนี่ก็ใช้ส่วนใหญ่ใช้แตงนี่ครับ คนไล่ผีเขาก็จะไปบ้านนั้นบ้านนั้น แล้วก็จะมีแตงกวาพวกแตงไทยที่เราปลูกเนี่ยให้เขาไปอะไรอย่างนี้ครับ ประกอบในพิธีกรรมบ้าง แล้วก็ไปทำเมนูอาหารนะครับ แล้วก็คือส่วนใหญ่เหลือจากตรงนั้นก็เราเอาไปขายบ้างครับคือซิโคโซครับซิโคโซนี่ยำคล้ายๆแบบยำครับเมนูหลักส่วนใหญ่เขาจะทำแล้วก็จิ้มน้ำพริกทำน้ำพริกแล้วก็จิ้มอร่อย
การปลูกแตงมักปลูกต้นฤดูฝน เมื่อถึงเดือนแปดเดือนเก้าก็จะได้แตงลูกใหญ่ ซึ่งตรงกับช่วงพิธีโล้ชิงช้า แตงบางลูกมีขนาดใหญ่ถึง เจ็ดถึงแปด กิโลกรัม แต่แตงลูกใหญ่เกินไม่เป็นที่นิยม เพราะนำไปขายแล้วไม่ค่อยมีคนซื้อ เนื่องจากนำไปทำอาหารแล้วมักเหลือ แตงดอยในตลาดจึงมักมีลูกละ สองถึงสาม กิโลกรัม แตงดอยและพืชต่างๆในสวนของพ่อหลวงยะปะ ปลูกเพื่อกินเองมากกว่าขาย ความช่วยเหลือจากภาครัฐมักเข้าไม่ถึงชาวบ้านตามดอย โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ยังไร้สัญชาติ ทำให้ชุมชนต้องสร้างความมั่นคงในอาหารด้วยตัวเอง
คือเราต้องเน้นตรงที่เราปลูกกินไว้มากกว่าครับ จากนั้นก็เราค่อยขายครับ เพราะว่าเรากินเราก็ต้องรู้ว่าที่คือเราใช้สารเคมีมันก็ไม่ไม่ดีครับ ก็คือพูดถึงในด้านนี้คือส่วนใหญ่คือทางรัฐก็เขาก็มันไม่ค่อยได้เข้าถึงเนาะบางส่วนเนาะที่เข้าได้ถึงก็เพราะมันไร้รัฐมันไม่มีสัญชาติไทย ก็เลยส่วนใหญ่เนี่ยคือโควิดเนี่ยมันก็มีผลกระทบไหมมันก็มีครับ แต่คือในส่วนของด้านการกินการอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ชาวบ้านเป็นคนปลูกแล้วก็แบ่งปันกันกินอย่างนี้ครับ
วันนี้แตงดอยในไร่ของพ่อหลวงยะปะ และตามไร่ของชาวบ้านบนดอยกำลังออกลูกและอีกไม่นานก็สามารถนำมาประกอบอาหารสุดอร่อย ที่สำคัญคือไร้สารพิษใดๆเจือปน พ่อหลวงยังเก็บแตงดอยให้ผมกินสดๆ รสชาติหวานกรอบอร่อยมาก ผมกินหมดทั้งลูกเลยครับ